กราบสวัสดีครับ สวัสดี นะครับแฟนคลับนะครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poppy IT บ้านบ้านครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแก้ติดลิขสิทธิ์ ทำยังไงบ้าง มาชมกันได้เลยฮะ นะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็คือ วันนี้มีพี่คนหนึ่งนะครับ ขอเอ่ยนามเนาะพี่ตุ๊กตาเหรอนะตุ๊กตานะจ๊ะนะครับใช่ไหมฮะ ก็ บอกว่าอยากจะแก้ลิขสิทธิ์นะฮะ แก้ยังไงนะครับ ก็ นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับเอาจริงๆแล้ว ที่ผมได้บอกในช่องสไตล์ป๊อปปี้แล้วนะฮะว่า มันไม่มีผลกระทบต่อช่องใดๆเลยนะฮะ คือเราเอาเฉพาะรายได้นะครับเท่านั้นเอ้ยเอาเฉพาะคลิปไม่ใช่เอาเฉพาะรายได้ไม่ใช่ละ นะฮะไม่ใช่ละนะฮะคนละอย่างเลยนะฮะ คืออย่างนี้ฮะคือว่า เราเอาเฉพาะ คลิปวิดีโอนะครับเท่านั้นนะ ถึงจะ นะฮะถึงจะใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ เราเอาเฉพาะวิดีโอเท่านั้นนะครับถึงจะ เขาเรียกว่าอะไรเราสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ เราก็เลือกเฉพาะวิดีโอส่วนไลฟ์เราก็ปล่อยไว้ก็ได้ฮะมันไม่ได้ผิดอะไรมากมาย แต่เราอย่าไปเปิดนะครับถ้าหากว่าเราไปเปิดปุ๊บมันก็สร้างรายได้ก็อาจจะมีการ แบ่งนะครับรายได้จากเจ้าของลิขสิทธิ์สมมุติผมได้แล้วได้100เจ้าของลิขสิทธิ์ได้50คนละ50เนาะว่าประมาณนั้นนะครับบางทีก็เจ้าของลิขสิทธิ์ จะขอแบ่งเอามากหรือเอาน้อยอันนี้แล้วแต่ เจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ แต่ ผมไม่ซีเรียสตรงที่ว่า ผมผ่านกฎเพราะเพลงเหมือนกัน แต่ เราไม่ต้องแก้ก็ได้แต่ว่าถ้าหากว่าเราจะแก้มาวันนี้เราจะมาแนะนำนะฮะ ก็แรกๆก็ไปที่เบราว์เซอร์แต่ละเบราว์เซอร์ทุกท่านที่เคยที่ล็อกอินไว้เอาไว้นะฮะ กดไปฮะ ผมจะใช้ของ Google Chrome นะครับ ทีนี้นะครับ ให้นะครับไปที่หน้า YouTube หรือว่าพิมพ์ใน Google ว่า YouTube ก็ได้นะฮะ หรือว่าใครที่ เอา YouTube มาไว้ตรงนี้แล้วก็ ใช้ได้เลยนะฮะคลิกเข้าไปนะครับ YouTube เนาะ ทีนี้นะครับ ไปที่ ช่องของเรานะฮะ เน้นย้ำนะฮะวิธีการแก้ติดลิขสิทธิ์ นะครับของ YouTube นะฮะ แก้ยังไงนะฮะเดี๋ยวนะครับทีนี้ไปที่ช่องเราเนาะ ไปที่ช่องเรานะครับ กดไป ทีนี้เขาก็จะ นำพาเรานะครับไปที่ หน้าต่างหลังบ้าน YouTube Studio อันนี้ผมแนะนำเฉพาะ คอมพิวเตอร์นะฮะส่วนมือถือต้องรอก่อนนะครับ มันจะยากนิดนึงถ้ามือถือเนาะนะฮะ ก็ มาแนะนำนะครับโอเคมา ก็ นะเริ่มแรกนะครับเราก็ไปที่ ตรงถ้าหากว่าเรามาในหน้าหลังบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะ ให้เรานะครับ มาหลังบ้านเรียบร้อยนะฮะ ให้เราไปที่เนื้อหาฮะคลิกตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่ครับ ถ้าหากว่าเราจะเอาของวิดีโอก็แก้ในวิดีโอก็ได้ครับแต่ ทุกท่านจะเอาเฉพาะไลฟ์สดเนาะ แล้วคลิก ถ่ายทอดสดตรงนี้นะฮะตัวนี้นะฮะ ทีนี้ก็เลือกวิดีโอเห็นไหมฮะคือติดแดงเยอะมากแต่ผมเลือกที่จะไม่แก้ไขอะไรทั้งสิ้นนะฮะประมาณนี้ อ่ะผมจะเอาเสียสละก็แล้วกันครับเพราะว่าอันนี้ก็คือแจ่วฮ้อนก็คือเปิดฟังเพลงไปด้วยแหละช่วงที่ยังไม่ผ่านนะ ที่ยังไม่ถึงพันเนาะตอนนั้นก็คือแบบว่าเปิดฟังเพลงไปด้วยแล้วก็กินแจ่วฮ้อนไปด้วยนะครับประมาณนั้นเลย อ่ะนะครับยังไงแล้วก็เราก็จะได้แก้ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อ่ะมาที่คลิปนะครับมาที่ตรงนี้นะฮะ การร้องเรียนด้านลิขสิทธิ์นะฮะ นะครับคลิก ดูรายละเอียดนะฮะคลิกเข้าไป ก็จะเห็น เพลงนะครับ อยู่ นะจำนวน 1 2 3 1 2 3 4 5 6 6 เพลง ประมาณ6เพลงนี่แหละเนาะ มาโอเคมาทีนี้ผมก็จะ ทำการ แก้ไขนะครับก็มันจะมีคำว่าดำเนินการหรือว่าจะดูคลิปก็ได้ครับ แต่ว่าเราไม่ดูคลิปเนาะอันนี้คือ ถ้าดูคลิปเดี๋ยวมันเสียงจะมา <laughs> ไม่ใช่เลยหรอก อ่ะมานะครับมันจะมีคำว่าดำเนินการนะฮะ เลือกดำเนินการนะครับ คลิกเข้าไปฮะ มันจะมีคำว่าตัดนะครับ คัดเสียง คัดส่วนนี้ นะครับ ส่วนนี้ออก นะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า เปลี่ยนเพลงผมแนะนำนะครับว่า ถ้าตัด ไม่เป็นไรฮะก็ไม่ได้ มีผลอะไรหรอกฮะแต่ว่าผมจะแนะนำคือ ถ้าตัดเนี่ยมันก็จะ เพลงทั้งเพลงนี้ก็ หายไปอยู่นะก็ยังไง เราเอาเพลงทับดีกว่าจะได้ง่ายกว่านะครับ มันจะมี ตัดส่วนนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนเพลงแล้วก็มีข้อปิดเพลงให้เรามาคลิกตรงนี้ผมว่าแนะนำอยากให้ เปลี่ยนเพลงมากกว่า คลิกไป ก็จะเป็นหน้าตาของนะครับเพลงที่ ระบบ YouTube เขาได้ทำการเอาไว้ให้แล้วเพื่อทุกท่านจะเอาไปใช้กัน นี่ฮะ โอเค ผมจะเอาเพลง4 นาที อันนี้มันนักดนตรีนะครับเขาจะเลือก คือเราจะเลือกเอาเท่าไหร่ก็ได้เอาเพลงแบบไหนเอา นาทีเท่าไหร่ก็ได้นะครับประมาณนี้ มันประมาณไม่เกิน5 นาทีฮะ4 นาที4 นาทีกว่า นะครับ3 นาทีนะฮะ เอา4 นาทีดีกว่ากดไปนะฮะกดคำว่าเพิ่มนะครับเพิ่มเสียง เพลงออกไปนะครับทีนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วให้เรากดบันทึกก็ได้ฮะ นี่ฮะคือพร้อมใช้งานนะครับกดบันทึกปุ๊บ ทีนี้ก็ นะครับก็จะประมวลผลอยู่นะครับประมวลผลรอก่อนน่าจะ พรุ่งนี้น่าจะได้นะฮะน่าจะได้ผลนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับการทำไม่ยุ่งยาก นะฮะ ไม่เห็นได้ไม่ได้เนาะ โอเคนะฮะก็ ถ้าทุกท่านชอบนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ กดติดตาม นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ จากช่อง Poppy IT บ้านๆถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากแชร์ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆทุกท่านฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับผม